เฟียสเขาให้เองเปิดเป็นเกียรติเปิดคลิปเปิดสิ
เปิดบ่อยจัง
ลองดิ
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> มองหน้าแล้วเปิดคลิป <laughs> มองหน้าเขาแล้วเปิดคลิปเปิดเลย
ขายังเป็นอะไรอ่ะทะลุกระโปรงได้ด้วย
<laughs> กูบอกว่าเปิดคลิปให้เดี๋ยวตบเลย
อ๋อเปิดคลิปใช่ไหมโอเคเปิดแล้ว จุบ ปิดแล้ว ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ห้องนั้นมันกว้างเกินเราไปด้านซ้ายก่อนไหม
ทางซ้าย ซ้ายมือใคร
ด้านขวามัน ใช่เนี่ย ด้านขวามันกว้างไปเราจะฟังไปทางซ้ายก่อน
โอ้ยชน
อะไร
โอ้ยชนทุกอย่างละเมา
ว้า
ว้าว
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นนี่
ทำไมคุณพี่รอด <laughs> โอ้โห
โอ้โห
รอดได้ยังไง
รอดได้ด้วย มีปีก
ปฏิหาร
ได้ไงนี้
ปฏิหารลิ เสียง
สุดยอดเลยค่ะ ขอเคารพคารวะ
คารวะเลยนะมาเสียงเกมก่อน
เก่งมากเลยรอดได้ไง กลัวนะ ระวังโดนบีบเหมือนเมื่อกี้นะมึง ระวังบอล
ยัง
โอ้เขาไม่ได้
นี่อะไรเนี่ย อะไร
ชี
เสียงอะไรเสียงอะไร
เขาไม่ได้ยิน
มึงไม่มีลำโพงไม่ได้ยินหรอก ห้องนี้เคลียร์เดี๋ยวฉันเป็นคนรับคอเองหรือว่าเฟซตามหลังเข้ามา เสียงอะไร
ตามหลังทุกคนแล้วเนี่ย น่ากลัว น่ากลัว
เดี๋ยวฉันเป็นคนรับคอเอง
เห็นตัวเลยไม่รู้อ่ะ
เห็นด้วยเหรอเฟียส
ไปเลยค่ะ
เห็นด้วยเหรอเฟียส
ไม่ไปเองไปเองดิ
ไม่เอ็งเห็นด้วยเหรอเมื่อกี้ อุ้ย
เมื่อกี้เขาเห็น ไปพร้อมกับเองนั่นแหละ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใจข่อยสิวาย
ไม่ต้อง กูก็จะวายไม่ต่างจากมึงหรอก
ไม่ต่างจาก
นี่อะไร ไม่มี
ระวังนะคะ
เดี๋ยวนะเราสามารถยกของได้ใช่ไหมทีวี
ยกยังไงอะยกยังไง
กด E กด E แต่ต้องไปของเล็กๆนะ
อันใหญ่ได้ไหมไม่ได้เหรอเก้าอี้อะ
ไม่ได้ โอ้โหโคมไปแล้ว
ทีวี
จะเป็นของปลอมก็ได้นะ
ปล่อยไงโอ้เขาเจ็บเพราะทีวี ทีวีบากอะ
ห้องบูชา
โอ้ถึงกับปิดอย่างนี้เลยเหรอแล้วเราจะออกยังไงล่ะ
ห้องบูชามีอะไรไหม
โอ้
อุ้ยอะไรวะ
เลโลยะ
เฮ้ย เฮ้ยติด ช่วยด้วยติด
ทำไมติดอะ
ติดน้ำ เฮ้ย
ทำอะไรกันนะ
กูติด
A few moments later.
อุ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงกลัว ทีวี
อุ้ย
มากันต่อ
เอาทีวีมาทำอะไร
เมื่อกี้เสียงพี่เองเหมือนเองมากนะเฟียสเมื่อกี้
จริงเหรอไม่น่าใช่
ดีค่ะ
เปียกกลัว เห็นหน้าอะไรไม่รู้แล้วก็หายไปด้วย
ศพหายจากตา อันนี้ดูห้องใต้ดินปิดก่อน
แต่เข้าตรงที่เขาไม่เอ๊ะ
อันนี้ แล้ววะ แบบ อุ้ย
ไหนแล้วอ่ะ
ถังสีมันดีดฉัน
นำไปเลยฟลาน
ทางนี้ทางเนี้ย
นายยูซีเข้าไปแล้ว
เฮ้ย อะไรอุ้ย ไม่เห็นจ้าไม่เห็นเลยจ้า อ้า เปิดสิอ้าเปิดอ้าเปิดโอ๊ยเปิดชิบหายแล้วเปิด
สุดยอดเลยค่ะเปิดประตูไม่ออก เปิดได้ยัง
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
ไม่มีใครขวางประตูนะ
เปิด เปิด จะออกที่ข่อยจะออก เดี๋ยวแล้ว
อ๋อ
อ้าหนีไปประตูหนี อะไรวะ
อู้ตกใจหมดเลยอย่าเอาไม้ ยิงก็รู้
นี้ ฉันเป็นคน
โอ้ โนเปิดได้โปรด
ห้องน้ำ
เปิดไง เปิดเดี๋ยวนี้ ทุกคนไปไหนกันหมดอะ
อ๋อมันมีไม้กางเขนอันเนี้ยตอนนี้ต้องทำลายนี่ อ๋อ
อะไร
กูเห็น
เห็นอะไร
ผีร้าย
ช่วยด้วยครอบครัวใจข่อยสีจะวายแล้ว
ใครเกิดอะไรขึ้น
จัมป์สแกร์
กลัว วันหลังไม่ต้องเข้ามาเล่นแบบตามใครไปดีควรจะเชื่อใจใครดีไม่ตามใครก็แล้วกันรอข้างนอก
รหัสตรงนี้เหรอต้องใส่รหัสตรงนี้เหรอ รหัสอะไรวะเนี่ย
กลัวหายไปไหนละอีบอลหาย
นี่ไง
ไหนอ้าวไปอยู่นั่นตอนไหน
ไม่เห็นได้ยังไง ไม่เห็นได้ยังไง
ไม่เห็นตาไม่ดีพี่เข้าไปตรงนู้นแล้วอ่ะ
ปริศนาเราต้องแก้นั่นมันแก้ยังไงประเด็น
ไฟนู้นแล้วอ่ะโยเซห้าวมากเลยอะมึง
ไปไหนแล้ว
ไปหน้านู้นแล้วอ่ะมืดนั่นน่ะ
เราต้องแก้ปริศนาค่ะ
เห็นจะมีตัวหนังสืออยู่นะแถวนั้นเหรอ
ไหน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 แต่เป็นสีแดงอ่ะ
แต่เป็นสีแดงอะ
อ๋อตรงนี้เหรอห้องชั้นใต้ดินนะ
เรา ห้องไหนคะ
นี่เหรอ
ใต้ดีเนาะ
เหมือนจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวยังไงวะเดี๋ยว
หลังประตูนี่ไง
อ๋อนี่
เอามีดมากรีดหรือเปล่า
ไม่ใช่
แมวซน
เอโอ้ยมันจะปิดทำไมเปียดเปิดอีเปียด
ประตูผี
นี่เราต้องใช้สูตรนี้แล้ว
คืออะไรมึงทำอะไร
Google
A few minutes later.
ทำไมนั่งรอนานเป็นชั่วโมงละ
นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ย
ผมไปก่อนเลย
โอ้ไปนู่นแล้ว มันน่ากลัวนะ
ประสบการณ์ค่ะต้องให้ดิฉันเข้าไป
ทุกคนทิ้งเข้าไปหมดเลยอะหายไปไหนอะ
นี่ไงห้องทางด้านขวาประตูด้านขวา
มีโต๊ะเอาเก้าอี้ไปได้ไหมมึงกูติดโต๊ะช่วยด้วย
ซ้าย
ทุกคนหายหายอะไรอะวะมึงข้างนอกเก้าอี้ระเบิดได้ด้วย
แป๊บนึง รอเฟียสก่อนอุ้ยตกใจ
เก้าอี้ข้างนอกมันระเบิดอะห้องเนื้อ
อะไรเนี่ย เนื้อเต้นได้ด้วย ต่อต้าน
อ้าวประตูไม่เปิดเหรอมึง
เอาชิบแล้ว
สืบเปิดได้ไม่ได้
เปิดดูนี้ย้ายค่าใช้หัวนี้โอเคเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเฟียส
ทำไมสองคนนี้มันชอบสลับห้องเข้ากัน เข้าดิ
โอ้โห
โอ้
เจ็บ
เขาติดประตู
ตูก็ไม่ได้ปิดนะมันจะไปติดได้ไงมันดูเราหน้าเราตายมากเกินไป
ตามมา
ก็
หาย
แล้วไงต่อ
โคตรน่ากลัวเลย
ว้าว
วันหลังไม่ต้อง
ลูกกอก ลูกกอก
อะไรอะโอ้
ตอกรูม
ส้วม
มันห้องนี้มีค่อยไป เฮ้ย
มีอะไร เคาน์เตอร์เซอร์วิส เองเจออะไร
คนตกบันได
อะไรนะเองตกบันได น่ากลัว ไม่ต้องมาเล่นอีกนะผีเนี่ยไม่ชอบเลย
ก็ไหนบอกก็เธอบอกว่าอยากล่าท้าผีไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนแรกอยากแต่ไม่รู้ไงว่ามันจะน่ากลัวขนาด คนหาย อะไรอ่ะเห็นอะไรฟ้าๆลงไปในนั้นอ่ะ
ไม่หรอก จินตนาการไปเอง ห้องนี้
พี่หายอีบอลก็หาย
อ่ะกูอยู่นี่
หายหมดเลยอ๋อ
พี่หายอ๋อนี่ไงพี่
อ๋ออยู่ เมื่อกี้อ๋อรู้ละอะไรฟ้าๆตกไปพี่นี่เอง
เกาหลี
ทำไมเข้ามาแล้วเจ็บ
เออกูเจอ
ดีนะไม่ตาย น่า
อ้าวต้องทำลายไม้กางเขนอะต้องไปทำลายไม้กางเขนอะ
เห็นไม้กางเขน
ต้องไปทางไหนนะลืมใช่ใช่ใช่ทางนี้
เอามาทำอะไร
หรือเปล่าวะเออใช่ใช่ใช่
รู
ต้องไปห้องที่มี
ห้องเดิมไม่ใช่หรอ
ห้องน้ำอะห้องไหนวะอ๋อห้องนี้ห้องนี้
โอ๊ยยังเจออะไรอ่ะเห็นอะไรแดงๆกลัว
เดี๋ยว
ต
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เห็นนะ
มันเบิ้ลสองเลยเหรอ
คนทุบเก่าก่อหล่องกันอย่างมาเรามาลันลงไปก่อนดิใครลงไปก่อน
ไป อะไรวะ
ลงไปเลยค่ะ
ด้านหลัง
ก็ตายที่สุด
0853โอเค
ไปลงเลยไหมลงเลยนะ
ลงเลย 0853ลงแล้วมาลงแล้วเดินมาตรงนั้นแล้วก็มันจะมีส่วนอะไรแล้วให้เลี้ยวมาเลยอ่ะจริงๆเขารออยู่หน้าประตูอยู่
วิ่งไงวะ อ๋อเจอละ
อ้าว
พี่จ๋า
กดพี่ล่ะ
พี่หาย
พี่หาย
น่ากลัว
นี่มาแล้วมาแล้ว เปิดเข้ามา
มันจะไม่เข้ามาใช่ไหม
ทำไมไฟฉายอยู่ด้านล่างกันเนี่ย ไฟฉายอยู่ด้านล่าง
ก็ไม่รู้ อ่ะก็ไม่น่ากดปิด
มาลายซ้ายดีทางไหนดีเปลี่ยนแรกสิ
ไม่เลือกไปกันเอง
ทางซ้าย ทางซ้าย ประตู
ปิดสิ
นั่นแหละอันนี้จบแล้วเหรอ
เครื่องสีด
จบแล้วมึงจบแล้วจบแล้วละครไทยมาก
ฮะ จบแล้วไป
เฟียสรู้สึกไงบ้าง กับการล่าท้าผีครั้งนี้
กลัว
กลัว
กลัวสุดๆ
แล้วพี่ล่ะว่าไง
แค่เล่น Roblox โลกก็จะแตกอยู่แล้วอะ
รู้สึกงง
รู้สึกงง
แล้วก็งงไม่รู้ว่าต้องเจอผีอะไรสรุปผีมันคือตัวอะไร
เออสูตรผีคือตัวยังไงตอนแรกก็เห็นเป็นผีเลยไม่รู้ตัวยาวๆสูงๆ